ฝันเห็นคนยิงธนู เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ท่านจะมีความคิดที่จะบุกเบิกสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆนะครับ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนักนะครับ ท่านอาจจะมีแพลนบางอย่างเกิดขึ้นในหัวนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่สามารถทำมันออกมานะครับให้เป็นรูปเป็นร่างได้ในระยะนี้นะครับ เป็นระยะที่ท่านคาดหวังความก้าวหน้า จะเริ่มเปิดใจมองอะไรใหม่ๆในชีวิตนะครับ บางท่านก็อาจจะมีความคิดอยากทำอะไรเป็นของตัวเองนะครับ เช่นทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ หรือว่าเข้าไปสืบทอดธุรกิจของทางบ้านนะครับ หากคนที่ทำงานประจำนะครับ ก็เหมาะกับงานที่จะต้องไปพบปะพูดคุยกับผู้คนนะครับ นอกออฟฟิศนะครับ งานเซลล์หรืองานประชาสัมพันธ์นะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ก็ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมากนักนะครับ ยังต้องนะครับใช้เวลานะครับ แล้วก็ในเรื่องของการมองหาโอกาสความก้าวหน้านะครับ แต่ว่าโอกาสนั้นก็อาจจะยัง ปรากฏตัวมาไม่ชัดนะครับ ขอให้ท่านพยายามค้นหาให้เจอนะครับ ในเรื่องของความรักคนที่มีคนรักอยู่แล้วก็จะเริ่มมองอนาคตร่วมกัน ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ท่านจะมีแนวคิดเกี่ยวกับอนาคตและความสำเร็จของตัวท่านนะครับ ในเรื่องของงานนะครับ จะมีแรงจูงใจที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับทำให้ท่านนะครับมีความกระตือรือร้นอย่างมากนะครับ และส่งผลให้นะครับเจ้านายมองเห็นความสามารถความพยายามของตัวท่านด้วยนะครับ ท่านอาจได้รับโอกาสในเรื่องของการงานนะครับ มีความก้าวหน้าและก็ความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ ระมัดระวังนะครับ พยายามอย่าขัดใจเจ้านายให้มากนักนะครับ เพราะว่าท่านจะสนับสนุนให้เราก้าวหน้านะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับช่วงนี้นะครับ โอกาสทางเงินการเงินก็จะดีขึ้นนะครับ มีโอกาสได้รับเงินก้อนนะครับ ท่านจะมีโชคในเรื่องทางการเงินนะครับ หรือว่าอาจจะมีเรื่องมรดกเข้ามาเกี่ยวข้อง ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับสถานการณ์ต่างๆก็ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับหากคิดขยับขยายหรือลงทุนอะไร สักอย่างนะครับในช่วงนี้ควรจะรอไปก่อนนะครับระวังความดื้อรั้นหรือมั่นใจตัวเองมากจนเกินไปจะทำให้เกิดความผิดพลาดต่างๆได้นะฮะไม่ว่าเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรักระวังครับปัญหา ต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเจ้านายนะครับหรือว่าเจ้านายในที่ทำงานอาจจะมีการที่กระทบกระทั่งกันนะครับท่านอาจจะถูกต่อว่าในเรื่องของการงานทำให้รู้สึกว่าแย่นะครับแต่ ช่วงนี้เองก็ไม่ใช่จังหวะที่ดีนักที่จะพยายามทำอะไรนะครับหรือว่าไปโต้ตอบใครต่างๆครับควรอดทนนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งโต้ตอบนะครับเพราะมีแนวโน้มว่าเรื่องจะบานปลายกว่าเดิมนะครับ คนที่ทำงานส่วนตัวก็ต้องคอยระวังสถานการณ์ต่างๆนะครับของท่านด้วยนะครับเพราะว่ามีโอกาสถูกหลอกถูกโกงได้ง่าย ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับท่านจะรู้สึกว่าชีวิตมีความมั่นคงมากกว่าในอดีตนะครับจะเริ่มมีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นนะครับหรือหมายถึงการขยับขยายซื้อบ้านซื้อรถใหม่ซื้อที่ดินหรือการลงทุนในส่วนอสังหาริมทรัพย์นี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของการงานก็จะมีโอกาสในเรื่องของความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะครับมีคนสนับสนุนในเรื่องของการงานมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากการทำงานนะครับบางท่านก็จะรับเงินโบนัสนะครับหรือเงินส่วนแบ่งมรดกนะครับช่วงนี้นะครับดวงการเงินของท่านก็จะฟื้นตัวจะ ดีเป็นพิเศษนะครับความรักนะครับก็อาจจะได้คบกับคนที่มีฐานะนะครับการเงินที่มั่นคงนะครับ ก็มีการมองอนาคตร่วมกันอีกด้วย หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลขสามหมายเลขสิบหมายเลขห้าและหมายเลขสิบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลขสามหมายเลขห้าหมายเลขสิบและหมายเลขสิบ